นี่นี่ย่าย่าย่าเดี๋ยวปลาจะริวไปตรงนู้นนะแล้วอย่าคอยดูนะปลามันจะว่ายตามเป็นทางเลยคอยดูนะหนึ่งสองสามเห็นไหม <laughs> เขาว่ายตามกันไปเป็นทางเลย วันนี้เรามาทำอะไรกันนะ ปลา น้ำแห้งแล้วเยียมาให้อาหารปลา ซื้ออาหารให้ปลาไปนำไป เอาแล้วเอาแบบไหนดี อันเท่าไหร่ครับ
เอ่อจะมีสามสิบบาทกับยี่สิบบาทครับ
อ๋อ
ถ้าสีแบบค้างมียี่สิบ
อันนี้ยี่สิบ
สองแบบก่อน
อ๋อสามสิบจะเป็นอันใหญ่ คนก็กินได้ <laughs> หนูถือตังค์มาเท่าไหร่ละฮะ
ยี่สิบบาท
หนูตังค์มีเท่าไหร่ยี่สิบบาทเอาแบบไหนดี
เอาแบบไหนหนูเลือก
เอาเป็นแผ่นๆป่ะ
ใช่ใช่
เป็นแผ่นหลายๆสีไหมคะ
แล้วก็สีใช่ นี่ไง
ไหน
อันบนก็ได้ลูกน้องยาหยิบเลยใช่อันนี้เอาตังค์ให้พี่เขาด้วยค่ะ
อืมไป เก่งเช็ดกางเกงได้ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เช็ดได้เช็ดได้ เออเออให้แม่เช็ดให้แม่เช็ดให้
เพียงโอมเพียงห่างนะลูก
แผ่นดินไหวไงใช่ไหมเฮีย ไหนปลา เอาตรงไหน อ่าตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยอุ้ยเจ็บเลย เจ็บเลยเป็นแผลเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะ เราต้องฉีกเป็นชิ้นเล็กๆครับเป็นคำเล็กๆก่อน ฟังไกลๆสิ อืม
ทางคุกเลย
มองไม่เห็นเลยใช่ไหม
มาไม่ช่วยปุ๊บนี่
เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะเมื่อก่อนมันมีแต่ปลาดุกอะแต่นี้ปลาดุกไม่ค่อยมีเลย
นี่ยืนให้นะ
หรือว่าเขาไปอยู่ที่อื่น นู่นไปอยู่ตรงนู้นกันแน่เลยปลาดุกอะเห็นป่ะ เห็นไหมเฮีย นู่นปลาดุกอยู่ตรงนู้นที่เขาให้กันอยู่นู่น เห็นไหมเยอะแยะเลย
มองดูมอง
ไม่เป็นไรเราให้
เราให้ปลานิล
ปลาตะเพียนนี่แหละ
มอ
เพราะว่าปลาตะเพียนไม่ค่อยได้กินกับเขา
อุ้ยตัวใหญ่มัน เอออย่างนี้ถึงจะได้เห็นไหม
แม่มาให้ค่ะ
เออต้องแบบโยนอย่างนี้ เออ
โอ้โห โอ้โห โยนไม่พ้นขาหน้าตัวเองเลย เฮ้ย เยี่ยม นู่นหลวงพ่อไปนู่นแล้วนู่น ปุ้ม โห เฮ้ย มันว่ายตามไปเลยอะ
เราไปถึงท่อไม่ได้หรอ
เยียจะพุ่งลงไปด้วยเหรอ จะตามขนมปังลงไปด้วยเหรอ
สองสาม
เฮ้ย
เอ้ยเห็นไหมเก่งที่สุดเลย
คอยจับไว้ใช่ไหม ไหนพี่นายกิน แล้วตัวสีเหลืองๆนี่หิวไหม
ไม่หิวน่ะ
ไม่หิวอ่ะ อ้าว
ของน้องยาแรงอ่ะของป๊าไม่แรง
โอ้ ไหนไหนตัวไหน
ควาก ควากควาก ควากควาก ควากควาก
นี่นี่เยอะเยอะเดี๋ยวพ่อจะให้ตัวใหญ่นี่เห็นไหมเขาปากกว้างๆนี่นี่เอ้ยเกือบชนนั่นแหละตัวนั้นแหละเกือบใช่เกือบใช่
โอ้โห
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะ
ข้าวลงตุ๋ย
เข้าลงตุ๋ยคืออะไรเข้าลงตุ๋ย อันหนึ่งสองสามฟึบ
ปลาดุกก็ขึ้นมาแล้วสิ
ฟึบ ปลาสวาย
แล้วมันมีหนวดนะปลาดุกป้า
อ๋อปลาดุกไม่ใช่ตัวใหญ่ไงเนาะปลาสวายตัวขาวๆอ่ะ
อืมเก็บปลาดุกมาแล้ว
ปลาดุกเมื่อก่อนมันมีเยอะมาก
ครับครับให้แม่เก็บให้อ่ะน้องเยทำเลย
โอ้หลายสีเลย
จับด้วย
เอาหมดแล้วเหรอของหนูยังมีเยอะแยะเลย
นี่ยังไม่หมดเลยค่ะเต็มเลยอย่าเลื่อนไปไกลสิลูกแม่ต้องจับตัวหนูไว้ลูก แม่จับตัวหนูไว้อ่ะ โอเค โอ้มันกินใหญ่เลยลูก เอาให้ปลาดุกบ้างสิ
มาดูนะ เยอะครับ
ปลาดุกอยู่ตรงไหนนะ
ปลาดุกไปไหนแล้วนี่นี่ย่าย่าย่าเดี๋ยวปลาจะริวไปตรงนู้นนะ แล้วเยคอยดูนะปลามันจะว่ายตามเป็นทางเลยคอยดูนะหนึ่ง สองสาม เห็นไหม <laughs> เขาว่ายตามกันไปเป็นทางเลย
นี่จะทำแบบหมาให้ได้นะ
ฝึกสิ โอ้โห หมดยัง
อ่าใกล้ละ
อ้าว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะหมดแล้ว เราต้องโยนฝั่งนั้น
นี่ มาอีกแล้วเยี่ย หนึ่งสองสามฟิวโอ้ไปนู่นไปนู่น
สี่
ไอตัวที่เขาอยู่ข้างนอก เอ้าลมมันพัดมาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ถือไว้อันสุดท้ายแล้ว หมดแล้วนะ เดี๋ยวเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เฮ้ยมันไปทางโน้นได้
อันนี้เอานี้ก่อนเอาสีนั้นก่อนนะเอาสีนั้นก่อน
โอ้โหอันนั้นหลุดมือเลย นี่นะ นี่ อ่ะให้น้องเยน้องเยทำตามแบบว่าดูดูไม่ต้องฉีกไม่ต้องฉีกอย่างนี้เลยหนึ่งสองสามฟิว <laughs> ให้ทำตามไม่ได้ให้ทำก่อน ดูของเขามันไปเป็นทางเลย
อ่ะอย่ามาหามาม่าไม่ต้องรีบไม่ต้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาให้
ครับ อุ้ย ฟิว ฉีกเอาดีกว่าถ้าหนูโยนอย่างนี้
พ่อต้องเอาให้หมดเลย
ทำไมอ่ะกำลังสนุกเลยเนาะเย็นเนาะ
หมดยังเอามาเดี๋ยวมาให้ลูกเลยเดี๋ยวจะหมดละ เอามานี่เลย จะหมดแล้วป้าหมด อ่ะ โอเคหมดแล้วยัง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 
เอาอีกเปล่า
เอามา เดี๋ยวมาเหอะมันจะหมดแล้ว
ไปอีกหนึ่งอันเยี่ย อีกหนึ่งแผ่น ฟิว ตุ้ม ดูสิน่ะมีใครไปกินไหมน่ะ
ก็มีนะไม่มี
มีปลาเล็กๆตัวเล็กๆเขาตอดอยู่เห็นไหม ปลาดุกกำลังกินอยู่ อ่าหมดแล้วอันนี้หมดแล้วจริงๆ โอ้ตัวใหญ่มาพอดีเลย
อายะต่อเลยครับ อืมอ่าฮะ
โอ้ตัวใหญ่เยอะแยะเลย
โอเคนั่งลงหมดแล้วนั่งลง ตรงนี้เอาไม่ได้ค่ะตรงนี้ต้องให้ป๊าป๊าเขี่ย
อืม
ป๊าเขี่ยไปได้ไหม
ได้
เอาขยะมาให้แม่
ทางนู้นเขาให้กันเยอะกว่าไงเยีย ทางเราก็เลยไม่ค่อยมีปลามา ปิ้ว โอ้หนูมีกันเยอะแยะเลย อุ้ย อันไหนคะ อันนี้เหรอ ไหนไหนได้แผลตรงไหนมา ไหน ไม่เห็นจะมีเลย ไหนอ่ะ อ๋อ หน่อยนึงทำไมถึงได้แผลมาล่ะ หนูวิ่งไม่ดู ไปไหนต่อพอกัน ไปไหนสไลเดอร์ไหนเนี่ย อู้อยู่นู้นน่ะนะ ไปจริงเหรอ ไปจริงเหรอ ไป ลุย รอหมาม้าก่อนเป้า ไม่ต้องรอด้วย มา
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเยียด้วยนะ บ๊ายบาย